สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Ladda จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกรุงไทเป เย้ นี่บรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีสองข้างทางนะคะ ปีนี้อากาศหนาวไม่พอจ้า ใบไม้ก็เลยไม่พร้อมใจกันที่จะเปลี่ยนสีให้เราได้ชมกันเนาะ นี่นะคะนี่คือตลาดดอกไม้ที่เราจะมากันนะคะ ซึ่งมันตั้งอยู่ที่ถนนต้าอันนะคะ ซึ่งเป็นถนนย่านธุรกิจของกรุงไทเปเลยทีเดียวนะคะ ตลาดแห่งนี้เนี่ยเขาตั้งอยู่ใต้ทางด่วนนะคะ ซึ่งวันปกติธรรมดาเนี่ยเขาจะไปทำเป็นที่จอดรถ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาจะเอามาขายดอกไม้ นี่มันเป็นจะประมาณนี้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ ตอนนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนก็ตาม เราต้องสแกน QR code ก่อนนะคะ เพื่อยืนยันตัวตนเนาะ ไม่อย่างนั้นเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเขาตามตัวเราลำบาก วันนี้คนโล่งเลยจ้า ไม่มีคนเลยทั้งที่ช่วงนี้เป็นช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนเนาะ โดยปกติแล้วคนเขาก็น่าจะออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเนาะ แต่ปีนี้เป็นอะไรที่แบบว่าคนค่อนข้างจะกลัวแหละเราว่า ในระหว่างที่เราเดินดูนะคะ ดาเองเนี่ยตั้งใจหมายมั่นปั้นมือแล้วว่า ฉันจะมาซื้อใบไม้ต้นไม้สีเขียว ใบไม้ด่างอะไรเงี้ย ใบไม้ที่มันแบบเป็นหยักเป็นศกเป็นรอยอะไรของเขานั่นแหละ ซึ่งเราเห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็อยากได้เธอ แต่พอเราไปดูราคาแล้วฉันจะเป็นลมจ้า เดี๋ยวดาจะพาไปดูร้านหนึ่งเนาะว่ามันสวยงามขนาดไหน นี่เลยจ้า ฉันไม่กล้าถามราคาเธอมันสวยเกินไป ฉันคิดว่าฉันไม่น่าจะเอื้อมถึง แต่ยอมรับว่าต้นไม้ร้านเขาคือสวยมากเลยนะคะ ดูสิเงาสวยใสเลยอะ่ะ ฉันอยากได้ฉันเห็นแล้วแบบ ฉันมีเกิดความเขาเรียกเกิดกิเลสขึ้นมาทันทีเลยเธอ และนี่ก็คือร้านขายของตรุษจีนนะคะ มีอยู่แค่ 2-3 ร้านเองนะทั้งตลาด ถ้าเป็นช่วงตรุษจีนปีอื่นๆนะไอ้ร้านแบบนี้เนี่ย มันจะมีแบบน่าจะ20 กว่าร้านขึ้นไปเนาะสำหรับกล้วยไม้นะคะ สามีบอกก็ไม่ให้ซื้อจ้าเฮียบอกว่าเฮียไม่ถือนะจ้าเฮียหนักอ่ะเราก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะนี่คือร้านน่าจะเป็นร้านขายดอกเฟื่องฟ้านะ ถ้ามองด้วยตาแล้วก็คือสวยเนาะแต่อย่างว่าล่ะค่ะ ปีนี้เนาะดาก็คงไม่ถือนะคะ เพราะว่ามันหนักมาแค่เดินแบบชมบรรยากาศชิลๆเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วดามาเดินนี่ค่ะ ร้านขายอุปกรณ์เลี้ยงเต่านะคะ ไม่ได้มาซื้อเต่าจ้ามาซื้อกรงให้เต่า เพราะว่าเราเลี้ยงเต่าเนาะก็สวยงามนะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อจ้า หลังจากเดินชมตลาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกินอาหารค่ะ วันนี้เราเลือกที่ไปกินติ่งไท่ฟง แต่เราไม่ไปกินที่ร้าน 101 นะ เราจะไปกินที่ร้านดั้งเดิมของเขาค่ะ น่าจะตั้งอยู่ที่เขตซือเหมือนสักอย่างหนึ่งอ่ะ จำชื่อร้านไม่ค่อยได้ และนี่นะคะเราสั่งเสี่ยวหลงเปาจ้า มันเขาทำแตกไปลูกนึงเขาก็คืนเราลูกนึงจ้ะ ใครบอกว่าเขาทำแตกแล้วเขาจะเอาคืนทั้งถาดไม่ใช่นะจ๊ะเขาทำแตกกี่ลูกเขาก็คืนเราเท่านั้นนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ การทำเสี่ยวหลงเปาของเขา ซึ่งเขาจะบอกให้เราว่าคุณภาพเขาสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ มั่นใจกล้าโชว์ให้เราได้ดูจ้า หลังจากเสร็จแล้วก็เก็บตังค์จ้ะ จากนั้นนะคะเราก็มาติ่งไท่ฟงอีก แต่เป็นสาขา 101 นะคะ แต่เราไม่กินสาขานี้เพราะสาขานี้มากินบ่อยแล้วเบื่อนะว่าซ่าน วันนี้นะคะเราก็มาเดิน 101 กันแป๊บนึง เพราะว่าเราอยากซื้อขนมสับปะรดเนาะ ก็ได้เท่านี้ละจ้ะ เดินไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็กลับบ้านกันแล้ว เราก็นั่งรถไฟกันกลับบ้านแล้วจ้า นั่งรถไฟด่วนกันกลับซินจู นี่นะคะกรงเต่าที่เราซื้อมา โอเคค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย